เหมือนเป็นพลังบวกให้กับผู้หญิงครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากนะคะ ธรรมดาตรงนี้จะมีแต่ผู้สื่อข่าวกีฬาวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวสายความงามนะคะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าแป้งก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่วันนี้ถูกเลือกเป็น New Face of L'Oreal Paris นะคะ ใน category of Revitalift Clinical Grade นะคะ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแป้งประทับใจนะคะ แล้วก็ แป้งมองว่า L'Oreal เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะโดยเฉพาะตัว Revitalift เนี่ยเป็นตัวที่แป้งได้ทดลองใช้ แล้วก็อย่างที่ทราบว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุ 60 แป้งเกิดปี 2509 ก็พอได้ทดลองใช้แล้วเนี่ย แป้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยโดยธรรมชาติเพราะจริงๆแป้งเป็นคนธรรมชาติมาก แล้วก็แป้งเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา 19 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มายืนตรงนี้ได้เนี่ยก็
ครับ
happy แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นเรื่องใหม่ๆนะคะที่ก็ ใช้เวลาตัดสินใจนานแล้วก็ ดีใจ
หลาย
ก็ตื่นเต้น
หลายๆคนชื่นชมในความสวยของมาดามแป้งค่ะที่หลายๆคนบอกว่าสวยอมตะตลอดกาลไม่มีใครลบได้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยจริงเหรอคะ
ใช่
มัน ไม่ตอนแรกนะตอนที่อายุเลย40ก็รู้สึกหนึ่งอย่างหนึ่ง40นี่ยังรู้สึกโหแบบโอเคมาก พอ50ก็อีกแบบหนึ่งพอมันเลย55เนี่ยมันเป็นตัวแบบว่าจุดกระชากใจนะคะ แล้วก็ยิ่งแป้งเป็นคนมีเรื่องราวในชีวิตเยอะนะคะ ก็เห็นข่าวแป้งมีโน่นมีทำงานตลอดเวลานะคะ work life of balance เนี่ยน้อยมากเลยต้องจัดการนี่พอปีหน้าก้าวเข้าสู่เลข6แล้วเนี่ยได้ยินคำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจอย่างแท้จริงนะคะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
อะไรนะคะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
ก็ขอนะว่าออกกำลังกายไหมอะไรไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นคนที่แบบ active และทำงานหลายอย่าง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งธุรกิจประกันที่ทำทั้ง กีฬาฟุตบอลเนี่ยมันฟุตบอลนี่ก็แพ้ชนะก็ขึ้นสวรรค์กับลงนรกนะคะ ก็มันมีสามหน้า
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่แป้งอยู่แต่กับพวกนางเอกนักแสดงอะไรแบบเบอร์ต้นๆหรือเปล่าครับความสว้ยมันก็เลยต้องแบบ
โอ น้องๆน้องๆพวกนั้นน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่งามอย่างทรงคุณค่าอย่างแท้จริงนะคะ
อยากให้พี่แป้งช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็แป้งทดลองใช้ Revitalift นะคะ โดยเฉพาะตัว Eye Cream แล้วก็ Day Cream เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ นุ่มนวลละเมียดละไมเป็นใช้คำนี้ แล้วก็ มันไม่ได้หนาแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะเนื่องจากว่าแป้งเป็นคนที่ต้องออกอยู่กลางแจ้งอยู่ตลอดกับภารกิจแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวกับฟุตบอลนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล พอมาใช้ตรงนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแต่แป้งเองก็ยังหน้าแป้งนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็มาอย่างนี้ก็
ครับ
ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสำหรับ L'Oreal เนี่ยแป้งมองว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยเขาผ่านการทำ R&D ทำการวิจัย ซึ่งแป้งมองว่าเป็นแก่นเป็นหลักของในการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของคนกับใบหน้าของคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าทรงคุณค่า you worth it เนี่ยหมายถึงว่า L'Oreal เนี่ยแป้งว่าให้ความสำคัญเนี่ยกับคุณค่านอกจากความงามจากข้างนอกแล้วเนี่ยแป้งมองว่าคุณค่าจากข้างในจากความคิดจากทัศนคติ แล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะจะต้องเป็นเพศหญิงแป้งมองว่า ความทรงคุณค่าเนี่ยอยู่ในได้ตัวตั้งแต่เด็กวัยรุ่นสาวผู้ชายหรือแม้กระทั่ง silver age แป้งจริงๆแป้งนี่มันเลย silver age มานะคะน่าจะเป็นปีหน้าแป้งก็จะเข้าสู่วัยแป้งไม่อยากพูดคำนี้เลยนะวัยชรา แล้วก็อย่างที่ทราบนะคะประเทศไทยวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Super Aging Society อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นก็แป้งมองว่า L'Oreal เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดยเฉพาะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีต่อใจแป้งเพราะแป้งก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุปีหน้าแล้วนะก็มองว่า อย่างนี้ได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แป้งมองว่า L'Oreal ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่อง การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็การมองถึงความยั่งยืนในสังคม
พี่แป้งครับขออนุญาตถามถึงเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้
พี่เพิ่งหายจากโควิดมาได้สัก
อืม
18 วันแต่แป้งเป็นเยอะมาก นี่เสียงวันนี้ไม่เสียงปกตินะ
เออตกใจแบบว่าคาดคิดมาก่อนหรือว่าเป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่าครับเราถึงต้องแบบ
คือเป็นสองครั้งอะค่ะครั้งแรกก็เป็น
อืม
และนี่มาเพิ่งเป็นครั้งที่สองก็ ไม่รู้มาติดได้ยังไง แล้วก็แบบ วันที่ทราบนั้นกำลังประชุมอยู่พอดี แล้วก็ยังต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็ คุณหมอไลน์มาตอนระหว่างประชุมผู้ถือหุ้นแป้งก็โอ๊ยเอาไงดีเนี่ย ไม่กล้าพูดกับ กรรมการที่นั่งข้างๆ ก็พอดีไม่เป็นไรว่าทุกท่านไม่ติดนะก็เข้าโรงพยาบาลไป
ครับตอนนี้โอเคยังครับหรือว่าก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองเลย
ไม่เต็มร้อยเลย ไม่เต็มร้อยเลยค่ะค่ะ
อืม cancel งานไปเยอะไหมครับพี่
ค่ะ
cancel งานไปเยอะไหมครับ
ก็มีแบบ cancel งานเยอะเยอะเยอะเลย หมอไม่ให้บินเลย แล้วก็เนี่ยอีกสองนี่ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ประมาณ2-3 วันแล้ว
แต่หลายคนเป็นห่วงเพราะไม่เคยเห็นมาดามแป้งแต่เราต้องแบบป่วยเข้าโรงพยาบาลหนักขนาด
ใช่แบบโหแบบ ก็สะเดาะเคราะห์นะอย่างที่บอกว่า เดือนนี้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ เดือนนี้ดาวย้ายสามดวง
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ราหูพฤหัสเสาร์นะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นมีแต่เรื่องดีๆนะคะ
คร
พี่แป้งปิดท้ายค่ะมาเจอพี่ชมแบบนี้จะชวนเข้ากวนนางเอกไหมคะแบบว่าไปร่วมงานปลายปี
ปลายปีนี้จะได้เห็นไหม
คือน้องๆชมนี่เขาเป็นคนที่แป้งเจอบ่อยนะไปออกรายการสามแซ่บของโพลีพลัสก็จะเจอน้องชมนะแล้วก็
เออ
ไป แป้งมีโอกาสได้ไปคานนะคะโดยการเชิญของแบรนด์อื่นก็มีโอกาสได้เจอกับน้องชมที่โน่นนะคะก็เป็นคนที่น่ารักโดยเฉพาะเนี่ยต้องบอกว่าน้องชมเนี่ย สวยน่ารักไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกสามคนโดยเฉพาะลูกคนเล็กเนี่ยเอบิเกลก็แบบแป้งก็ดู TikTok ดูอะไรตลอด
ก็รอลุ้นดูใช่ไหมคะพี่อาจจะมีโอกาสได้เห็นภาพปาร์ตี้ร่วม
ปลายปีนี้
โอ้แน่นอน
กัน
ไปปาร์ตี้ร่วมกันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่แป้งเคยแบบมีชวนเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
แน่นอน ค่ะ
ได้ลองชวนดูบ้างไหมยังคะ
ได้ลองชวนไปปาร์ตี้ปีใหม่
เดี๋ยวปีนี้จะต้องชวนแล้ว
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แป้งขออันนึงได้ไหมคะสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอะค่ะในทุกด้านนะคะสำหรับพี่แป้งเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะได้
ทำใจว่าคือเตรียมตัวเนี่ยมันไม่ได้อยากจะเข้าสู่วัยสูงอายุแต่มันเข้าไปแล้วก็ทำใจนะคะให้คิดบวกแล้วก็ จริงๆแป้งเป็นคนที่อายุจะ60เนี่ยแต่แป้งเป็นคนที่ ยัง at heart คือรู้สึกว่าตัวเองยัง active แล้วก็ยังทำได้หลายๆเรื่องนะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในวัยเดียวกับแป้งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งเชื่อว่าด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ตามมาซึ่งหาได้ยากก็คือประสบการณ์ชีวิต แป้งเชื่อเสมอว่าแป้งมา เป็นมาดามแป้งด้วยก็ด้วยการที่ผ่าน ประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ทั้งที่ไม่ดีแต่ก็ทุกครั้งแป้งก็มองว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยก็ กลับมาแก้ไขแล้วก็จดจำว่าถ้าเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเนี่ยเราจะเดินไปในทางไหนแล้วก็อย่างที่บอกว่าแป้งเป็นคนมองโลกในแง่บวกเสมอ
เออ
แล้วก็ตามสไตล์นะคะแป้งก็เป็นคนที่ เหนื่อยหรือล้ายังไงเนี่ยบางทีร้องไห้แต่ก็ลุกขึ้นแล้วก็คิดว่าชีวิตต้องเดินต่อไป
ได้
อย่างที่เคยพูดว่าไม่มีอะไรเป็น the end of the world
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ